สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ก็ป้าเปียกออกมาทำกิจกรรมกับพี่น้อง ที่อยู่ที่ทุ่งนานี้นะคะ ก็มีเห็นบรรยากาศพี่น้องลูกหลานกำลังมาทานอาหารเย็นกันนะคะ โอ้โห มีอาหารเยอะแยะเลย ตรงนี้ก็ เนาะ โอ้ มีอะไรกินบ้างคะ
ก๋วยจั๊บค่ะ
มีก๋วยจั๊บ ขนมจีน
ลาบหมู
ลาบหมู โอ้โห
แล้วก็ ย่าง ลูกชิ้น
เออ <laughs> มาสอมาถามแม่ครัวตอนที่กำลังทำงาน <laughs> แม่ครัวงงเลย
ปิ้งข้าวโพด ปิ้งมันแก้ว
ว้าว มันคือดีแท้ มีทั้งปิ้งย่างด้วย มีข้าวโพดปิ้ง มีมันปิ้งด้วยวันนี้ โอ้โห จะอร่อยมากๆ ข้าวหลามก็มีบ่ ว้าว อีหลีบ่ <laughs> ย่างหรือยัง ข้าวหลามย่างหรือยังตอนนี้
ยังค่ะ
อ๋อ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ อยากจะถ่ายรูป อยากจะถ่ายรูปตอนย่าง โอ้โห เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ เอา ย่างกลับมาอยู่บ่ เออ เอ้ย ขอบคุณพระเจ้า ว่าถามอาจารย์วันจันทร์อยู่ว่าย่ามาบ่นอ ซั่นเพิ่นว่าบ่ฮู้คือกันว่าซั่น
ทีแรกว่าสิบ่ได้มานะอาจารย์
เออ
ปล่อยเบิดก็เลย
โอ้ ดีดีดี ขอบคุณพระเจ้า
ทีแรกบ่รับบาตรสมบูรณ์อย่าง
ค่ะ ได้ยินว่าจะมีย่างข้าวโพด ย่างมันนำ ย่างลูกชิ้น มีปิ้งย่างด้วย ย่างข้าวหลามด้วย นี่หม่องมันจับคักหลายนี่ ย่างข้าวหลามนี่ โอ้ย สุดยอดเลย
ข้าวหลามใหม่เพิ่นว่าตัดอยู่
ฮะ ไม่ว่าตัดอยู่หวะ แม่เรียนคือว่ามีอยู่
สมบูรณ์
เออ นี่ก็คือครัวของเรานะคะ นี่ ดีจังเลย อร่อยไหมคะ ทานอาหารอร่อยนะคะ ยายกินจนอิ่มมากเลย